ขนาดฉันทำโพลความจริงฉันน่าจะลืมเขียนไป in random order ฉันไปใส่ number เลยเป็นเรื่องเป็นราวว่าบอกคอแตกเอาไปฉันไปแขวนคือว่าอะไรอันดับที่สิบเอ็ดเลยเหรอ
เออ
มันตลกมากเลยว่าบอคอแตกว่ะฉันไม่น่าไปเขียน number เลยเนาะ
เออ เห็นคือหนู
ฉันน่าจะเขียนว่า in random order
เนี่ย ใช่แล้วไม่แล้วพอเหตุการณ์นี้นะมันยิ่งทำให้หนูอะจากที่ติดตามพี่อาร์ตี้มาอยู่ตอนนี้มันก็มีเรื่องใหม่เรื่องอะไร ไม่รู้เขาโพสต์กระทู้อะไรกันอย่างเงี้ยเออยิ่งงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ฉันว่าอืมอาร์ตี้พี่อาร์ตี้ว่ามันมันงี่เง่าไปหน่อยเนี่ยเนี่ยเอาฉันไปแขวนอยู่ในเนี้ยตลกตลกมากเลยเนาะเธอ
แล้วพี่
คือ
อืมใช่
ถ้าใครดูไลฟ์ฉันทุกวันนะฉันก็บอกว่าเกาะกลุ่มคนมงอันดับที่สิบคือฉันไปใส่
ใช่
number เงี้ยคือฉันชอบเยนิการากัวแล้วก็ไล่ไล่ไล่เรียงลงมาใช่ไหมหาว่าฉันเอาแอนอยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ด
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ากูเอาถ้าเกิดว่าฉันไม่เอาแอนเข้าไปใส่นี่กูแบบจะโดนยำชิบหายเลยเนาะถ้าเกิดว่าแอนไม่อยู่ติด
หนูเข้าเข้าใจ
top ยี่สิบทำไงเนี่ย
ไหม
บ้าจะอะไรกับฉันมากมายไม่เข้าใจ
อืมเข้าเข้า เออเออถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดู
ตลกสิ้นดีที่สุดเลยอะ top ห้านะ top ห้าฝั่งฝั่งลาตินนะฝั่งลาตินก่อนนะฝั่งลาตินนะ ยู เอส เอ Puerto Rico Mexico Nicaragua Oh my god แล้วที่เหลือหนึ่งน่าจะเป็นไทยแลนด์ให้เอเชียไปหนึ่งเดียวไทยแลนด์ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปนี้ฉันทำโพลนะฉันต้องเอาไทยแลนด์ขึ้นที่หนึ่งก่อนแล้วก็ที่เหลือลงมาเธอ first priority ก่อนตอนนี้กูเขียนโพลอะไรกูต้องเอาไทยแลนด์ปักหมุดชั้นบนเท่านั้นค่ะ เท่านั้นโอเคแหมพอฉันไล่เรียงลาตินขึ้นมาด้วยความที่ ด้วยความเป็นกระเทยชอบลาตินเข้าใจไหมพอไล่เรียงขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เลยนะ มันน่าน้อยใจนัก น้อยใจตัวเองเหลือขณะอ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 ะตกเป็นทาสความรักมันหนักสมอง ส่งนางรองเวอร์ลูกสาวกูเนี่ย นางร้องนางรอง